ค่ะวันนี้นะคะ สวทช เรามาลงสวนทุเรียนซึ่งเป็นสวนทุเรียนที่เราทำงานวิจัยปีนี้เป็นปีที่ 4 นะคะที่เรานำนวัตกรรมที่ชื่อ Magik Growth เป็น Non-Woven นะคะเป็นผลงานของ MTEC สวทช มาลงกับสวนทุเรียนถุง Magik Growth เนี่ยช่วยกันเรื่องของแมลงเรื่องของกระรอกกระแตกระถิกหนอนต่างๆที่มากัดแทะทำให้ผลทุเรียนเสียหายและส่งออกไม่ได้แต่ณวันนี้เนี่ยเราทดลองไปจนกระทั่งถึงว่าถ้าเราจะส่งออกไปที่ล้งล้งจะตอบรับอย่างไรเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังจะตามต่อไปให้ถึงตรงนั้นก็คือว่าถ้าเราส่งล้งเป็นถุงที่ห่อแล้วเนี่ยส่งล้งได้ด้วยล้งยอมรับผลิตภัณฑ์แบบที่ว่าใช้ถุงห่อจะต่างกันอย่างไรอันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่จะทดลองในคราวนี้ค่ะ
สำหรับถุงที่ห่อเนี่ยนะคะ จุดประสงค์หลักก็คือว่าเราจะลดการใช้สารเคมี ปีนี้เป็นปีที่ 4 ที่เราจะห่อถุง Magik Growth จากสวนสู่ล้ง คือทำในเชิงพาณิชย์ ให้มันครบจบกระบวนการของฤดูกาลของทุเรียน เพื่อที่คนที่สนใจเขาจะได้ไม่ต้องไปลองผิดลองถูก คือสามารถที่จะมาเรียนรู้ได้จากสวนนี้ แล้วถ้าสนใจก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้ที่สวนเลยค่ะ
ในถุงเนี่ยเราก็นำมาขึ้นรูปโดยใช้กระบวนการ spunbond nonwoven นะฮะทำให้ผ้าที่ได้ฮะมีลักษณะอากาศน้ำผ่านเข้าออกได้ มีการคัดเลือกช่วงแสง ที่เราคัดเลือกช่วงแสงเป็นแสงสีแดงครับเพราะว่าแสงสีแดงมีผลต่อการขยายของเซลล์ต่างๆ มีผลต่อการกระตุ้นพวกฮอร์โมนออกซินทำให้เกิดการเจริญเติบโตได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้คือเกษตรกรจะได้ทุเรียนที่ลูกใหญ่ขึ้นสัดส่วนเนื้อจะสูงกว่าปกติเปลือกจะบางลงครับ
โดยหลักๆของสวนที่เรามาทำทดลองนะครับ ก็จะเห็น 2 อย่างก็คือในส่วนของผิวของทุเรียนเนี่ยจะสวยขึ้น ในส่วนที่2เนี่ยก็คือเรื่องของการลดการใช้ยาฆ่าแมลง พอ 2 อย่างประกอบกันเนี่ยก็จะทำให้เรื่องของทุเรียนเนี่ยมันมีคุณภาพเพื่อการส่งออกมากขึ้น
การค้าสินค้าเกษตรตอนนี้เขาใช้เรื่องของมาตรฐานเขาเรียกมาตรฐานสุขอนามัยและสุขอนามัยพืช เป็นข้อกำหนดในการนำเข้าสินค้าเกษตร ทุเรียนเนี่ยเป็นพืชที่เราส่งออกจำนวนค่อนข้างจะเยอะนะฮะแต่ว่าเราก็เจอปัญหาค่อนข้างจะเยอะมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องศัตรูพืช แล้วก็สารตกค้าง เมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีผู้ส่งออกไปญี่ปุ่นเขาก็โทรมาว่ายังไงก็ตามช่วยหาสวนที่ได้รับรองที่มั่นใจว่าสารเคมีอยู่ในระดับที่พอรับได้หน่อยได้ไหมแล้วก็อย่างจีนเนี่ยเขาส่งสัญญาณมานักหนาแล้วว่าอย่าให้มีหนอนใต้ อย่าให้มีเพลี้ยหอยเพลี้ยแป้ง เพราะฉะนั้นการที่ว่าจะป้องกันแบบนี้มันจะช่วยได้อย่างมากเลยทีเดียว ก็ดีใจนะคะที่ว่ามาเห็นเช่นนี้อย่างน้อยเนี่ยนะมันก็จะเป็นการลดสารเคมีที่เราฉีดเราพ่นถุงนี่ยังไงมันก็ป้องกันได้ เป็นสิ่งที่ดีค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะคุมเพื่อไม่ให้มันมีแมลงอย่างเดียว อีกส่วนหนึ่งก็คือจะได้เรื่องของ คุณสมบัติของผลผลิตจะดีขึ้น ถุงนี้หลักๆเนี่ยก็จะอยู่ได้ 2-3 ปี ถ้าเกษตรกรใช้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยต้นทุนโดยรวมก็จะลดลงดีกว่าใช้สารเคมี
ก็สำหรับการพัฒนาถุง Magik Growth นะคะก็เป็นการที่เราจะเพิ่มรายได้นะคะให้กับเกษตรกร ชาวสวนทุเรียนนะคะ ถ้าเกิดสนใจนวัตกรรมนะคะ ที่จะทำให้พวกเราช่วยลดการใช้สารเคมีเพื่อสุขภาพของพวกเราทุกคนเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะช่วยท่าน 100%เลยค่ะ ก็จะทำให้ได้สินค้าพรีเมียมเพิ่มรายได้ได้มากกว่าเดิมค่ะ